ผมอยากรถใหม่มากเลยพี่ เชื่อใจได้ปะเนี่ย ไม่ย้อมแมวใช่ไหมโอ้ย
โด่ง
งานมอเตอร์เอ็กซ์โปใกล้ถึงแล้วนี่หว่านี่จะเอารถรุ่นไหนดี โอ้ย ดูราคาเลยคิดหนักเลย จะไหวไหมเนี่ย ดูสเปคแล้วก็เหมือนเหมือนกันเนี่ย แล้วจะออกรถต้องใช้เงินเท่าไหร่ โอ้ย ปวดหัวจริง ๆ เลย โอ้อ้าวดูดิครับพี่
ทำไมเป็นอะไร ดูอะไรอยู่
ผมอยากรถใหม่มากเลยพี่ ผมดูเนี่ยมันหลายรุ่นหลายแบรนด์มากเลยเนี่ยไม่รู้จะซื้อคันไหนดี
อ่า เอางี้เข้าไปที่เว็บไซต์ Checkraka .com
เว็บอะไรนะ
เช็คราคา .com แล้วก็มองหาคำว่า
เช็คราคา
Car Flash Deal
Car Flash Deal ไอ้รถไมล์น้อยราคาพิเศษอะนะ
ใช่
อ๋ออันนี้นะรถผู้บริหารรถทดลองขับไมล์น้อยราคาพิเศษ
เขารวมเอารถไมล์น้อย รถผู้บริหาร รถทดลองขับอ่า
เออ
สภาพวิ่งแบบน้อยมาก ๆ เลย
รถป้ายแดงด้วย
save เงินได้ไปตั้งหลายแสนคุ้มกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไมล์น้อยอย่างนี้นี่เชื่อใจได้ปะเนี่ยแบบโดนหลอกขาย
เอาโอ้โหเว็บไซต์นี้เขาอยู่มาเป็นสิบปี
ไม่ย้อมแมวใช่ไหม
โด่ง ไม่อื้อหือใครๆก็รู้จัก
แล้วเลยมีโปรโมชั่นด้วยในนี้
โปรโมชั่นเนี่ยนอกจากราคาดีแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปสอบถามเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ หรือว่าโทรศัพท์
ครับ
เขามี Contact Sale อยู่เห็นไหม
ผมโทรเลยนะ
โทรเลย
โทรเลยนะ
ถามเลยว่ารถยังอยู่ไหม
งั้นผมถามเลยนะ
อ่าเข้าไปดูได้ที่ไหนรายละเอียดเป็นยังไง
อ๋อ โอเค ลองโทรเลยน่าสนใจ ฮัลโหลครับ ครับ สวัสดีครับ พอดีว่าผมเห็นในรถผู้บริหารรถทดลองขับไมล์น้อยราคาพิเศษไหมครับ อ่า ในเว็บไซต์เช็คราคาเช็คราคา .com อะครับพี่
เช็คราคามี section ใหม่ รถทดลองขับ รถผู้บริหารไมล์น้อย ราคาพิเศษ จองด่วน โทรเลย